ก็คือให้สามารถสั่งการด้วยเสียงนะครับให้อ่านอีเมลให้หรือว่าทำพวกจดจำรหัส หรือทำอะไรต่างๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าโดยปกติเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเราจะจะเปิดฟังก์ชันนี้เนี่ยเราก็เข้าไปที่หน้าจอของของของ Android แล้วมันก็เข้าไปที่ Setting ก็ต้องเปิด นะครับสิ่งที่แฮกเกอร์หรือว่าแก๊ง call center ทำเนี่ยก็คือมันไปเขียนหน้ากาก ครอบไอตัว หน้าฟังก์ชันนี้ไว้ทำอะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะมันเป็น ฟังก์ชันช่วยเหลือ ผู้พิการครับ
อืม อ้าว แล้วทำไมมันต้องมีการ reset เครื่องด้วยครับอาจารย์ ถ้าเกิดว่าในเมื่อมัน สมมุติว่า ข เอ่อ ผู้เสียหายกดยอมรับไปแล้ว ใช่ไหมครับ
ครับ
ผู้ก่อเหตุคือก็ควบคุมมือถือของเราได้หมดเลยทุกอย่าง
คือคือมันเป็นการเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นการ เอ่อดักฟังดักดูนะครับ เอ่อคำคำคำว่าเข้าใจดักฟังดักดูเนี่ย นะครับมันก็คือเหมือนกับว่าอ่ะ
อืม
อ่ะผมยกตัวอย่างนะ อ่ะอย่างสมมุติว่าคุณเดียวใช้แอปของธนาคารอยู่นะครับ เอ่อปกติเนี่ยเวลาจะเข้าแอปธนาคารเนี่ยเราก็ต้องใส่ username password ใส่รหัสอะไรพวกนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
สมมุติคุณเปลี่ยนมือถือเนี่ยคุณก็ต้องกรอก username password ใหม่ถูกไหม
ครับ
อ่ะพอตอนที่คุณเปลี่ยนมือถือเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าผมสามารถที่จะมองเห็นหน้าจอคุณตลอดเวลาเนี่ย ไม่ว่าคุณจะผมก็สามารถที่จะรู้ username password ของธนาคารคุณก็ติดแค่ โอ ที พี อย่างเดียวถูกไหมฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ลงแอปพลิเคชันตามนี้เพื่อตรวจสอบ transaction ของเรา หนึ่งสองสามสี่
ครับ
ครับผมก็ลงไปอ่าแล้วจริงๆผมลงลงไปแล้วผมแค่ได้ เอ พี เค มาผมรู้แล้วแหละว่ามันมันขออะไรบ้าง
อืม
ครับซึ่งการขอไอ้ accessibility service เนี่ยมันมันมันถ้าเกิดเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่ใน store มันไม่มีทางผ่านขึ้นไปได้ครับ
อืม
เพราะว่า Google มันไอตัว service เนี้ยมันสำหรับคนพิการ ใช้สำหรับการ เข้าถึงแอปอื่นๆที่ โอ เอส นะครับเข้าถึงแอปนั้นแล้วก็แบบไปอ่าน title ไปอ่าน text box ของธนาคารกำลังอยู่ช่องเติมเงินนะกำลังอยู่ช่องจ่ายเงินกำลังอยู่ช่อง โอ ที พี อะไรเงี้ยครับ
อืม
มัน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 เอาไว้ใช้อ่านข้ามแอปแต่ โจรใช้วิธีการนี้ก็คือ ใช้การ ใช้ช่องว่างไม่ได้ช่องว่างอ่ะใช้ตัว accessibility เนี่ยหลอกให้คนลงแอปแล้วเสร็จแล้วก็ take control เครื่อง หลังจากที่ลงแอปแล้วเนี่ย อันหนึ่งที่โจรฉลาดถือว่าฉลาดก็คือ บังคับให้ restart เครื่องมือถือ
โอ้
เพื่อ take control ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ ก็ถ้า restart มือถือแล้ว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 เขาก็ถ้าเกิดหลังจาก restart แล้วเขาก็ take control ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาก็สั่งแบบจอดำได้
ครับ
ครับ แล้วอย่างอื่นก็ เอ่อทำได้หมดเลยครับ
สามารถควบคุมมือถือที่
ใช่ครับ เหมือน TeamViewer แล้วกันครับ ผมเรียกว่าเป็น TeamViewer ของมือถือแล้วกัน
อ๋อ รูปแบบคล้าย ๆ กันอย่างงั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ แล้ว แล้วแอปที่เขา เขาส่งมาให้เราโหลดนี่คือเป็นลิงก์เข้ามาเหรอครับ?
เป็นลิงก์ .apk เข้ามาครับ
ครับ ไอ้ ไอ้ตัวลิงก์นี้ที่บอกเป็น ดอต เอ พี เค นี่มันหมาย หมายความว่ายังไงอะครับ ถ้าเกิดใน
เอ่อมันมันมันคือซอฟต์เอ่อเวลาเวลาที่เราลงปกติเราติดตั้งโปรแกรมบน Android เนี่ย เราติดเราก็โหลด ถ้าเกิดคนทั่วไปทั่วไปแบบมีความรู้นิดนึงเราก็โหลดใน Play Store ถูกไหมครับ
ครับ
เวลาโจรจะทำงานเนี่ยเขาก็จะหลอกให้กดลิงก์เวลากดลิงก์เสร็จแล้วมันก็จะดาวน์โหลดไฟล์มาในเครื่อง ไฟล์นั้นน่ะมันก็จะเหมือนไฟล์
อืม
install ของ Windows อะครับ แต่มันก็เปลี่ยนเป็นของ Android เอง เอ พี เคที่ว่านั่นคือเอ่อของ
อืม
Android ไว้สำหรับ install โปรแกรมบน Android โดยที่ไม่ต้องผ่าน Store
อืม
ใน Developer เวลาที่จะ test โปรแกรมอะผมทำโปรแกรมมาเสร็จเนี่ย ผมยังไม่เอาขึ้น Store นะผมสามารถส่ง เอ พี เค เนี่ยให้ให้เพื่อนหรือให้ทีม test ก่อนได้
ครับ
แล้วก็ตัวตอนที่เปิดแอปครั้งแรกเนี่ย เขาจะให้เรากดเพื่อเป็นการ grant สิทธิ์เพื่อเข้าถึงทุกสิทธิ์ที่เขาต้องการครับ
อืม หมายถึงว่าผู้เสียหายต้อง